วันนี้แพรจะพาทุกคนไปกินร้านส้มตำเจ้าดังจากเขาใหญ่ค่ะ ที่ไปกี่รอบแพรกินทุกรอบ ตอนนี้เขามาเปิดสาขาใหม่ที่กรุงเทพนะคะ อยู่ตรงพระรามสอง และที่ชอบร้านเนี้ยไม่ใช่เพราะว่ามีแค่มิชลินการันตีค่ะ แต่รสชาติราคาปริมาณมันสัมพันธ์สามัคคีกันค่ะทุกคน อาหารจานใหญ่สามารถสั่งมาแชร์กับเพื่อนๆทานได้ ซึ่งร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้านเป็นลาว แพรมาที่สาขาพระรามสองตั้งอยู่ในซอยวัดยายร่ม ที่หน้าร้านนะคะ เขาจะมีที่จอดรถเพียบเลยค่ะ ร้านนี้เป็น pet friendly พาน้องหมาน้องแมวมาได้นะคะ พอมาถึงนะคะเราก็เปิดเมนูสั่งอาหารกันค่ะ ซึ่งจานแรกแพรสั่งเป็นตำมะม่วงสุกแคบหมูปลากรอบของร้านเนี่ยเขาจะใช้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ สุกกำลังดีค่ะ มีความหวานอมเปรี้ยวไปปลายนิดๆนะคะ กินแล้วสดชื่น เบสน้ำส้มตำจะเป็นส้มตำไทย เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดจานร้อยสี่สิบต่อมานะคะ เป็นตำจับยวนหมูยอค่ะ ของที่ร้านนะคะ เขาจะตำซอสกะปิผสมกับน้ำปลาร้าแล้วก็จะใส่เป็นจับยวนหมูยอแล้วก็ลูกชิ้นกับพวกผักลงไปตำนะคะ เบสน้ำมันจะมีความเปรี้ยวๆออกหวานๆแล้วก็มีความเค็มนิดๆแต่ไม่เค็มมากค่ะ เส้นก๋วยจับยวนจะมีความออกเหนียวนุ่มนะคะ หมูยออร่อย ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นลาบปลาดุก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ของเขานะคะ จะเป็นลาบปลาดุกแบบป่นแห้งๆค่ะ แนะนำให้กินคู่ข้าวเหนียวนึ่งนะคะ แพรจัดเป็นข้าวเหนียวดำมากินคู่กันค่ะ รสชาติจะมีความออกเค็มเปรี้ยวนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นตับทอดนมสด หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท ตับเนื้อหนาแน่นเด้งนะคะ กินคู่กับข้าวเหนียวจะมีกลิ่นหอมกระเทียมรสชาติเค็มแบบกลมกล่อมทุกคน จานต่อมานะคะ เป็นไก่นาย่างสมุนไพรแพรสั่งแบบยกตัวนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท ซึ่งไก่อ่ะไม่แห้งตัวค่อนข้างใหญ่นะคะ เนื้อมีความหนึบฉ่ำแล้วก็นุ่มไม่เละเกินไปค่ะ แล้วเขาหมักสมุนไพรมาแบบหอม แนะนำให้ลอกหนังมากินคู่กับน้ำจิ้มไก่แล้วก็ข้าวเหนียวจะฟินมากๆค่ะทุกคน ส่วนน้ำตกคอหมูย่างรสชาติมาตรฐานค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ใส่ผักไม่เยอะคอหมูแบบเน้นๆ รสชาติเผ็ดเปรี้ยวเค็มไม่หวานมาก ส่วนปลากระพงทอดสมุนไพรนะคะ ตัวละ ห้าร้อยห้าสิบ เขาแล่ปลามาได้ชิ้นใหญ่หนานะคะทุกคนทอดมาได้กรอบนอกนุ่มใน ตัวน้ำเครื่องสมุนไพรมันจะมีความเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานออกเผ็ดแซ่บ จานนี้นะคะ เป็นทอดมันข้าวโพดจานหนึ่งร้อยสิบห้าบาท ซึ่งตัวข้าวโพดนะคะ ทอดมาได้หวานกรอบค่ะ ตัวแป้งเขาผสมมารสชาติดีแป้งมันไม่จืด กินคู่กับน้ำจิ้มไก่เข้ากันมากๆค่ะ ตัวต่อมานะคะ น้องบอกว่าต้องสั่งค่ะ เป็นหมกหม้อหมูสามชั้นหน่อไม้นะคะหนึ่งร้อยบาท ซึ่งของที่ร้านเขาจะใช้เป็นหน่อไม้นะคะ เอาไปเคี่ยวกับน้ำใบยะนาง ใส่เป็นพวกข้าวเบือสมุนไพรแล้วก็น้ำปลาร้าเข้าไปนะคะ โดยเขานะคะจะผัดให้น้ำมันมีความข้นขึ้นมานิดนึงค่ะ แล้วเขาจะเสิร์ฟมาในหม้อดินเผา ตัวนี้กินคู่กับข้าวเหนียวนะคะ บอกเลยว่าแซ่บมาก หน่อไม้เอากรุบๆไม่แข็ง ถัดมานะคะ เป็นแกงลาวใส่เห็ดสามอย่างค่ะหนึ่งร้อยสามสิบบาท น้ำแกงใบยะนางของร้านเนี้ยแพรว่าไม่ขมค่ะ แพรเคยกินบางที่มันมีความออกขมนิดๆ แต่รสชาติมันจะมีความออกเผ็ดๆนะคะ ออกหวานนิดๆค่ะ เห็ดนุ่มดี ส่วนจานนี้เป็นแตงโมปลาแห้งจานละเก้าสิบ แตงโมชิ้นใหญ่ ตัวปลาแห้งเขาใส่น้ำตาลไม่เยอะค่ะ หนักไปทางเนื้อปลานะคะ หอมไม่คาวไม่เค็ม หลังจากกินเสร็จแพรจัดเป็นชาสับปะรดมาทานตบท้ายค่ะ ใครชอบส้มตำลองไปจัดกันดูนะคะ